ใครชอบใส่น้ำแข็งใส่ใครไม่ชอบใส่น้ำแข็งนะก็แช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทชิมนะ เนี่ยเพื่อนๆดู น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์ฮอลล์น้ำผึ้งมะนาวนะ ส่วนผสมนะคะเราจะใช้ฮอลหนึ่งร้อยเม็ดนะสูตรในวันนี้นะคะไม่ต้มไม่น็อกยีสต์นะ เราใช้แค่ฮอลน้ำผึ้งมะนาวแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยเม็ด น้ำดื่มนะคะเป็นน้ำสะอาดพร้อมดื่มแบบนี้นะ หนึ่งลิตรนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะวันนี้ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงนะ เดี๋ยวเราจะไปปอกลูกอมฮอนให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะเพื่อความสะอาดนะคะเราแกะซองแล้วเอาลูกอมใส่ในขวดหมักเลยนะ การทำไวน์ฮอลน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราจะต้องเพิ่มน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะเพื่อไปเป็นอาหารให้กับยีสต์นะคะ นี่นะคะเราเติมไปหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะไม่ไม่ได้ต้องการความหวานมากนะคะ เติมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสะอาดพร้อมดื่มหนึ่งลิตร นี่นะคะเราจะเหลือพื้นที่คอขวดให้เขาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เขามีอากาศถ่ายเทได้ดีนะ วันนี้ป้าหมูจะเติมยีสต์แบบนี้นะคะเราจะเติมเพียงแค่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่านั้นนะ นี่นะคะเป็นช้อนตวงแบบนี้นะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะปิดฝาเพื่อเขย่าก่อนนะคะ เขย่าเพื่อให้ยีสต์เขากระจายตัวและทำงานได้เร็วขึ้นนะ หลังจากที่เราเขย่าขวดน้ำนะคะเราจะคลายฝาเกลียวออกครึ่งหนึ่งนะคลายออกครึ่งหนึ่งให้เขาขยับได้แบบนี้ ระหว่างการหมักนะคะเขาจะมีแรงดันของแก๊สอยู่ในขวดนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องคลายฝาเกลียวเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็ติดสติกเกอร์ไว้ นี่นะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราหมักไปวันไหนป้าหมูจะ หมักทิ้งไว้สิบวันเลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้เราไม่มีการต้ม ไม่น็อกยีสต์นะป้าหมูปิดฝาหลวมๆไว้นะมันไม่หลวมมากนะเพื่อนๆนะป้าหมูคลายเกลียวออกเล็กน้อยเท่านั้นนะ วาง ไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเลยนะ เดี๋ยวพอครบกำหนดนะคะป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์ฮอลล์น้ำผึ้งของเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ฮอลล์น้ำผึ้งมะนาวนะคะเราหมักไปตั้งแต่วันที่ห้าเดือนสี่นะวันนี้วันที่สิบสี่เดือนสี่นะคะระยะเวลาในการหมักนะป้าหมูหมักสิบวันนะคะตอนนี้ยีสต์กินน้ำตาลหมดแล้วนะเห็นไหมคะตอนนี้น้ำนิ่งเลยนะ เห็นไหมคะ ยีสต์เขาจะตกตะกอนลงไปด้านล่าง นะเห็นไหม ตอนนี้น้ำจะใสแล้วนะคะเราจะกรองไปอีกขวดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจับขวดเทเบาๆนะตะกอนเขาจะไม่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูนะ ซ่ามากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ เนี่ยเพื่อนดูใกล้ๆ เพื่อนๆดูค่ะเห็นไหม มีความซ่ามากเลยเห็นไหม นี่นะคะหมักสิบวันสูตรนี้ไม่ต้มไม่น็อกยีสต์นะคะ นี่นะคะใครชอบใส่น้ำแข็งใส่ใครไม่ชอบใส่น้ำแข็งนะก็แช่ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเทชิมนะ เนี่ยเพื่อนๆดู น่ากินไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ หอมอร่อย มีรสซ่าๆนะคะ มีรสซ่าๆที่ปลายลิ้นนะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องต้มนะ ไม่มีเตาแก๊ส ไม่มีเตาไฟฟ้าเพื่อนๆก็สามารถทำไวน์ตามสูตรที่ป้าหมูบอกได้เลยนะ หมักสิบวันนะ ก็ได้ไวน์อร่อยๆแบบนี้เลยนะ เรา กรองออกนะคะสิบวันเนี่ยเราต้องกรองออก ตะกอนอยู่ข้างล่างเขาจะตกตะกอนเพิ่มอีกนะ เดี๋ยวเราเทใส่ขวดเล็กไว้ได้นะคะ มันจะตกตะกอนไปอีกนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรากรองได้น้ำใสๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ปิดฝาไว้นะ ส่วนตัวที่เป็นตะกอนแบบนี้นะคะ เราจะเทใส่ขวดเล็ก นี่นะคะ แบบนี้นะ พอเราเทใส่ขวดเล็กเพื่อนๆเห็นไหม ก้นขวดเขาจะเป็นตะกอนเห็นไหมคะ เราก็จะเทน้ำใสๆออกไปได้อีกเพื่อนๆดูนะ ตั้งไว้แบบนี้เขาจะใสไปเองนะคะ ตะกอนที่อยู่ด้านล่างคือตะกอนละเอียด มันไม่สามารถที่จะกรองผ่านผ้าได้นะคะ จะต้องตั้งให้เขาตกตะกอนนอนก้นด้วยตัวเขาเองนะ เราก็จะรินน้ำใสๆเปลี่ยนขวดไปนะคะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้เครื่องดื่มที่อร่อยนะ แช่ตู้เย็นแบบ เย็นฉ่ำๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็อร่อยนะ แต่ป้าหมูชอบใส่น้ำแข็งนะคะ กินเย็นๆชื่นใจนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ท่านใดที่มีข้อสงสัยนะ หรือว่ามีคำถามทิ้งไว้ได้ในเม้นต์นะคะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำไปแล้วพบปัญหาตรงไหนนะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยตัวเองได้ ส่งไลน์มานะคะป้าหมูจะช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้นะคะว่าท่านสามารถที่จะแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะป้าหมูก็จะตอบให้นะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ